ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dark Diary วันนี้แอดจะมาเล่าเรื่องฮานาโกะซังไปรับฟังกันเลยค่ะ ฮานาโกะซังเด็กสาววัยป.1 ที่เสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำของโรงเรียน ซึ่งตำนานนี้ถือเป็นตำนานที่บอกต่อกันมานานที่สุด ที่เกิดขึ้นในช่วงประวัติศาสตร์ในยุคปี 1945 หรือช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง โดยที่มีเรื่องเล่ากันว่า เด็กสาวฮานาโกะเป็นเด็กสาวชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ที่มักจะโดนกลุ่มเด็กชายแกล้งอย่างบ่อยครั้ง จนกระทั่งวันสุดท้ายของภาคเรียน เด็กเกเรผู้ชายกลุ่มนั้นยังมาแกล้งเธอทิ้งท้าย โดยการชวนเธอไปเล่นซ่อนหา ซึ่งฮานาโกะซังก็เลือกที่จะไปซ่อนหาอยู่ในห้องน้ำชั้นที่ 3 ห้องที่ 3 ของโรงเรียน จากนั้นกลุ่มเด็กชายแอบมาล็อกประตูของเธอ เพื่อจะแกล้งเธอและทิ้งเธอไว้เพียงลำพัง พร้อมกับเสียงหัวเราะที่ค่อยๆแผ่วเบาลงไปเรื่อยๆ โดยกลุ่มเด็กชายตั้งใจที่จะมาปล่อยเธอในช่วงเวลาหลังเลิกเรียน แต่แล้วเรื่องที่ไม่น่าคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อสัญญาณเตือนภัยของโรงเรียนดังขึ้นอย่างกึ่งก้องว่าเครื่องบินที่ทิ้งระเบิดกำลังมุ่งหน้าเข้ามา ทำให้ทุกคนเกิดความตกใจอย่างมาก ไม่นานเสียงระเบิดก็ดังขึ้นไปไกลจากเขตโรงเรียน ทางคุณครูก็อพยพพานักเรียนทั้งหมดไปในที่ที่ปลอดภัย ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตกใจกลัวและเสียงร้องไห้ของเด็กๆ ไม่มีใครรู้ว่ายังมีเด็กสาวที่กำลังติดอยู่ในห้องน้ำชั้น 3 ห้องที่ 3 แม้กระทั่งเด็กผู้ชายกลุ่มนั้นก็ต่างตกใจกลัวอย่างมาก และร้องไห้จนลืมเรื่องของฮานาโกะซังไปในที่สุด ท่ามกลางความโหดร้ายที่เกิดขึ้น เสียงระเบิดยังคงดังอย่างต่อเนื่อง ฮานาโกะต้องถูกขังในห้องน้ำเพียงลำพัง โดยที่ไม่สามารถหนีออกไปไหนได้ ทางพ่อแม่ผู้ปกครองต่างวิ่งผ่าควันระเบิดมารับลูกหลานของตนเองกลับบ้าน หรือไปอยู่ในที่ที่ปลอดภัย แต่พ่อแม่ของฮานาโกะซังถึงแม้จะมาแต่ไม่พบฮานาโกะซังแม้แต่น้อย หลังจากนั้นไม่นานเสียงระเบิดก็ดังขึ้นอย่างสนั่นหวั่นไหว เมื่อระเบิดลงโรงเรียนจนโรงเรียนพังพินาศไปในพริบตา หลังจากสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย พ่อแม่และครูเริ่มออกตามหาเด็กหญิงฮานาโกะอย่างเต็มที่ จนกระทั่งพบว่าเธอได้กลายเป็นซากศพที่อยู่ในห้องน้ำที่ปรักหักพัง โดยที่สภาพศพของเธอเต็มไปด้วยเลือดทั่วร่างกาย และหลังจากนั้นก็เชื่อกันว่า เธอได้กลายมาเป็นวิญญาณเร่ร่อนที่อาศัยอยู่ในห้องน้ำหญิงของนักเรียนประถมทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่น โดยจะชวนเด็กๆมาเล่นด้วยกันหรือมาเล่นกับเธอ ต่อมาก็ได้มีตำนานอีกหนึ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับฮานาโกะซัง เกี่ยวกับหมึกแดง โดยที่มีเรื่องเล่าว่ามีเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มหนึ่งได้เข้ามาท้าทายผีฮานาโกะด้วยการชวนกันมาในห้องน้ำหญิงในชั้นที่ 3 ห้องที่ 3 ของโรงเรียน โดยเด็กหญิงคนหนึ่งท้าทายผีฮานาโกะต่างๆนานา พร้อมทั้งเอาหมึกแดงมาละเลงทั่วเรือนร่างแทนเลือด และเลียนแบบท่าตายของฮานาโกะซังอย่างสนุกคับขัน พอวันต่อมาเธอต้องเสียชีวิตลงด้วยอุบัติเหตุรถบรรทุกชน เธอต้องตายอย่างอนาถาท่าเดียวกับที่เธอล้อเลียนแบบการตายของฮานาโกะซัง แม้กระทั่งเลือดของเธอก็ยังออกมาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับที่เธอท้าทายผีฮานาโกะซังอีกด้วย แล้วก็จบไปแล้วนะคะ กับตำนานฮานาโกะซัง ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใด แอดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้า แอดจะเอาตำนานน่ากลัวน่ากลัวมาเล่าให้ฟังอีกนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ